สวัสดีครับพบกับผมบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับ นี้ก็มาสวนอีกครับ ฤดูฝนก็นี่แหละครับ เขียวดีแล้วก็ อากาศดีนะครับ บางครั้งอาจจะร้อนแล้วก็เดี๋ยวก็ มีครึ้มฝนแล้วนะครับนี่ผม ช่วงนี้มามาสวนก็ ชอบมะพร้าว สวยทุกต้นแล้วก็ อันนี้ อุ่นไล่กระรอกนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ยิ่งได้ตัดหญ้าแบบนี้นะครับเดิน สบายเลยครับ มะม่วงก็เป็นช่วงที่เขาพักต้นแล้วนะครับ นี่ นี่กล้วยหอมครับ กล้วยหอมทองนู่นอีกหลุมหนึ่ง พัน พันอร่อยเลย มาจากชัยภูมินี่อีกต้นหนึ่งครับ กระลอกกันกระลอกไว้มะพร้าวน้ำหอม ถ้างั้นน้องลอกเล่นเลยครับ นี่ก็เริ่มแก่แล้วนะครับ ใหญ่มะพร้าวน้ำหอมก็ กินเองครับ ตัดกินกันเอง ตายายมาสวนก็ได้มะพร้าวน้ำหอม กินแกก็สดชื่นนะครับแต่ว่าเพื่อนแกมาอย่างเงี้ยแกก็ ตัดมะพร้าว เฉาะมะพร้าวให้กินเลยสดๆจากต้น นี่กล้วยครับ มีติดสวนไว้นะครับมีประโยชน์ตลอดแหละครับกล้วย นี่ครับอย่างน้อยๆนะครับนี่ ก็มีเครือมีปีมี ลูกครับ ซึ่งเป็นพืชที่ อยู่คู่สวนได้ดีมากแล้วก็ สร้างความชุ่มชื่นให้กับ สวนด้วยนะครับ นี่ดูมะพร้าว นี่ครับ มะพร้าวน้ำหอมมะม่วง เริ่มปลูกลุกเข้าไป กินเนื้อที่หลายไร่แล้วครับตอนนี้ นี่ นี่ครับ ก็ขยายไปเรื่อยๆครับกะว่าจะเอาโซนนี้ให้หมดนะครับเห็นยายบอก นี่ ลูกน้องใครเอ่ยมาบุกสวนเรา ของเราไม่ได้มาด้วยครับวิ่งตามมาเลยโดน แก๊งดัก ตามทางมาไม่ได้ นี่น่าจะหกหมาบ้านข้างในนู่นนะครับ อาจจะมาเลาะไก่ไก่ไข่ เลี้ยงไว้แม่ยายเพิ่งไปเอามาลงใหม่สิบตัวครับ ชุด ชุดใหม่ได้สองเดือนแล้วไข่แล้วแหละครับ สิบตัว นี่สะเดาเป็นสะเดาถวายทั้งหมดเลยนะครับนี่ โซนนี้ครับ ยายจะ กับตาจะปลูก อ่า ผักหวานครับ เหมือนจะเอามาหยอดบ้างแล้วแหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ปีนี้ตั้งใจจะเอาผักหวานให้ได้ ตากับยายมีความตั้งใจว่า จะต้องปลูกผักหวาน ให้ให้ให้ได้นะครับนี่ โซนนั้นให้เขาเช่านะครับ มัน ไร่สวนมันนั้นให้เขาเช่าไป โซนนี้ห้าไร่นี่น่าจะ ทำเกษตร แบบนี้ทั้งหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็กินมาประมาณสามไร่กว่าๆแล้ว เหลืออีกไร่กว่าๆเอง นี่ โซนนี้นะครับยายจะปลูกผักหวานนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็นี่ครับ ตามนี้พื้นนี้ เนี่ย โซนนี้เหมือนกัน นี่จะหยอดผักหวาน นี่ครับ เริ่มจาก พี่เลี้ยงเขาก่อน แคครับ ดอกแคต้นแคเป็นพี่เลี้ยง อันนี้ลูกอินทผอินทผลัมนะครับ ลูกของต้นนั้นนะครับ แยกมา นั่น แยกลูกมา มีลูกแต่ไม่มี ผลนะครับ มีมีหน่อออกมาก็เลยแยกมาปลูกไว้นี้ นี่ครับโซนนี้แหละครับ ยายจะลงผักหวาน วันนั้นไปขุดมานะครับ นี่ครับ ไปขุดมาจากสีคิ้ว สวนตาที่สีคิ้วนะครับ นี่ฮะ <laughs> ขุดมา สามต้นโหเหนื่อยมาก แต่เขาเป็นต้นที่ออกจากรากนะครับ รากผักหวานนี่ถ้า ถ้าต้นแม่เป็นต้นเนี่ยขนาดนี้นะครับ โตได้แล้วนะครับ แข็งแรงแล้วเนี่ยรากเข้าไปเนี่ย เขาจะไปออก เขาจะไป ออกแทงต้นตามรากอีกนะครับ ยิ่งถ้าเรา เราเห็นรากลอยๆไปทางไหนเราสับราก ออกจากต้นแม่เขาเนี่ย เดี๋ยวตรงนั้นแหละครับ จุดที่เราสับแหละ เขาจะมีตา แล้วเขาก็จะงอกขึ้นมาเป็นอีกต้นหนึ่งครับ นี่ไปขุดแบบนั้นมา ไม่น่าจะรอด แต่ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่า ไปขุดมาได้น่าจะเกือบเดือนแล้วครับ เอามาปลูกไว้เนี่ย เห็นตาบอกว่า สภาพเป็นยังไงไม่รู้ ผมก็เลยมาดูครับ <laughs> ตาบอก ใบยังมีเขียวๆอยู่บ้าง ก็ต้องลุ้นเอาละครับ หวานเป็นอะไรที่ก็แหมปลูกยากเหมือนกัน นี่นี่ต้นนี้เชิงคือครับ ต้นนี้ ต้นนี้ใบยังไม่เหี่ยวครับ มันยังมีใบเขียวอยู่นะครับ นี่ นี่ ไอ้เหี่ยวๆนั่นนะเรารู้สภาพว่าไงต้องเหี่ยวแล้วครับ แต่ตัวลำต้นเขาอยู่ไหนครับ มีลุ้นครับต้นนี้มาปลูกแถวๆนี้ ใต้ต้น นี่ ไม้ราคาแพงพยุง พยุงมีสามสี่ต้นตรงนี้ หลายปีแล้ว นี่ครับ ยายเอาแขมาปลูกเป็นพี่เลี้ยงแถวนี้ แล้วก็จะมาหยอดผักหวานมั้ง ไม่รู้เหมือนกันยังไง ปลูกยากเหมือนกันครับผักหวาน นี่ครับโซนนี้ จะลองปลูกผักหวาน หน่อไม้ไม่ต้องครับ หน่อไม้ความจริงปลูกไปถึงนู้นก็ดีนะครับผมก็ว่าจะปลูกให้ไปถึงนู้นเลยเป็นทิวแนวไปตามแนวเนี่ย คือ ก็มีกินนะครับดีกว่า ต้องไปขอซื้อเขา ของเรามีของเรามันก็ จะมากจะน้อยมีก็เป็นของเราเราก็อยากกินตอนไหนก็ เก็บมากินได้นะครับ ความคิดผมคือปลูกทุกอย่าง ปลูกอะไรก็ปลูกลงดินไปเลยครับเดี๋ยวถึงเวลาแล้วเราไม่ได้หวังขายหรือผลกำไร แต่ เราขอแค่ เรามีกินนะครับ ใน เราอยากกินเรามาแล้วเรามาสับได้นะครับมันคือของเราไงครับ นู่นอีกตัวแล้ววิ่งเข้ามา หมา นี่แหละครับที่จะ ตัวมากินไก่เลย <laughs> นี่ นี่น้อยหน่าครับโอ้โห ต้นนี้ไม่ได้แต่งนะครับเพราะมันเผอิญว่าอยู่ในนี้ ไม่ได้แต่งกิ่งอ่า จากผักหวานเนี่ยครับ ถังน้ำ ทำอย่างดีครับรอบนี้ กะว่า เอาให้ได้ครับเอาขึ้นให้ได้ ต้นนี้ไม่ได้แต่งดูครับสภาพเขา โอ้ แล้วมีเพี้ยลงด้วย ยายห่อถุงด้วย น้อยหน่าห่อถุง ต้นนี้โตเร็วเหมือนกัน เพี้ยลงไม่ได้แต่งก็ ฤดูน้อยหน่าเหมือนกันครับฤดูนี้เริ่มแตะตาตี่แล้วนะครับนี่ ตาตี่แล้วตาตี่ตั้งแต่อยู่ในถุงแล้ว ผมว่าที่หน้าก็ นี่สุกแล้วด้วยนี่นี่ โอ้มันมันคือมันอยู่ในถุงแล้วเนาะ เวลาสุกแล้วมันก็ดูยากนิดนึง ปีนี้ <laughs> ผมใส่เพี้ยยายเลย ห่อซะเลย นี่ครับอินทผลัมที่ผมถ่ายดูปีที่ ที่ว่าติด ก็ติดนะครับทีนี้ไม่มี เนี่ย ห้าหกช่อเหมือนกัน พอไม่มี ตัวผู้มันผสมเนี่ยครับสภาพมันก็เลยเป็นอย่างนี้ ติดปีแรกเดี๋ยวรอชิมนะ อืมอืม ฝาด ทำไงได้ครับ ปีแรก ไม่มีตัวผู้ผสม นี่ครับยายมายัดยัดไว้ ยังไม่เห็นงอกเลย น่าจะเอาปลูกไปแล้วนะ ไอไอ ผักหวานนะครับเม็ดผักหวานเก็บมาเยอะ ยายก็ซื้อพันธุ์มาเหมือนกัน น้อยหนา น้อยหนามันก็นี่แหละครับถ้าฝนทุบๆหน่อยก็ลูกใหญ่ ถ้าแต่งดีๆมันก็ลูกโตครับน้อยหนาหลายปีแล้ว แต่ยอมรับว่าทนแข็งแรงจริงครับน้อยหนา หลายปีแต่ก็ยัง ไม่ตายนะครับทนตัดแต่งกิ่งไปเรื่อย เขาก็ติดลูกติดอะไรอยู่นี่ นี่ลูกนี้ นี่เก็บได้แล้วโอ้ไม่ทันแล้ว ยายกับตามาแกก็ นี่ <laughs> ดูเลยครับ นี่แหละครับ การที่เราก็เผื่อแผ่ สรรพสัตว์โลกด้วย โอ้ลูกนี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้านั่นเดี๋ยวผมจะมาหาเม็ดมามาบิ้นเอาเม็ดนะครับ มาป้อนเอาเม็ดเขาไปเพาะ ไม่ก็หยอดตามดินไปเลยให้เขางอกเองธรรมชาติเลย นี่ครับในนาเนี่ยที่มันมีมีตามป่าก็เพราะสาเหตุนี้แหละครับ เพราะนี่ด้วยปัจจัยนี้แหละคือนกมากิน นกบางตัวก็กินทั้งเนื้อทั้งเม็ดไป แล้วก็ไปขี้นะครับไปขี้อีกจุดหนึ่ง ไอ้น้อยหน่าเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่งอกง่ายอยู่แล้วนะครับ มันก็ไปงอกอยู่ตามป่าตามอะไรแล้วมันก็มีนั่นแหละครับ เขาเรียกว่าการ ขยาย พันธุ์ของเขาเองโดยที่ ไม่ให้สูญพันธุ์นะครับ ไม่ให้ตัวเขาสูญพันธุ์ นี่ลูกนี้ โอ้เนี่ยได้แล้วความจริงในลูกนี้ได้แล้วนะ ถ้าจะเก็บบ่มได้แล้วครับตาตีแล้ว เนี่ยครับก็ลูกละ ต้นละสองลูกสามลูก มันมัน ลูกก็ไม่โตมากนะครับเพราะว่าใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยคอก บำรุงแบบนั้น แต่มีสิบต้นได้สิบลูก เราก็มีกินแหละครับก็ไม่ต้องซื้อถือว่าฤดูกาลเราก็ พอที่จะมีกินใน หายหิวไป นะครับถ้าสิบต้นก็สิบลูกยี่สิบต้นก็ยี่สิบลูกเพราะว่าเนื้อที่เรามีเยอะมันก็ปลูกได้หมดแหละ นี่ครับ เนี่ย เขาก็ ทนด้วยปลูกครั้งเดียวก็อยู่จน นี่ เขาปีที่ เจ็ดที่แปดแล้วเหมือนกันนะครับตั้งแต่ผมเริ่มทำช่องนะครับ เริ่มทำช่องแล้วก็ปลูกคู่กันกับกล้วย ต้นเล็กๆแล้วก็หลังจากนั้นก็สองปีต่อมาก็ได้กินตลอด นี่ได้กินจนไม่ต้องซื้อครับ หายหิวไป ปีมีอยู่ปีนึงได้ขายด้วยครับปีที่เขาออกแรกๆมันมันมันดก ปีนั้นได้ขายด้วย ปีแรกๆเห็นไหมน่ะเต็มเลยนะครับนี่ ตอนนี้มันเหลืออยู่แค่โซนนี้แหละครับเพราะว่า โซนในต้นมะม่วงรุ่นเก่าๆมัน ต้นมันแก่ตายหมดแล้ว เหลือแต่โซนนี้แหละ เป็นหลักเลย นี่ก็รอยแต่งกิ่งไว้มันก็ติด ลูกติดอะไรมัน ของเขาแหละครับ เก็บมาฝากนะครับของอะไรในสวนถ้าปลูกแล้วก็ดูแลนะครับเขาก็ มีให้เรากินตลอด ดูครับชะอมเห็นไหมครับ ตอนตอนหน้าแล้งเขาก็จะยุบตัวไปแต่พอโดนฝนก็ไม่ตายนะครับเขาก็แต่เราก็ต้องเลี้ยงน้ำเขาไว้ในระยะหนึ่งนะครับ ให้เขาได้ ได้ประคองตัวเองรอฝนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำถึงขนาด ทำเป็นทำขายนะครับ เราก็ต้องทำอย่างนั้น นี่ต้นนี้ก็ต้องดูแลใหม่นะครับฟื้นฟูเขา ให้เขาโตกลับคืนมานะครับส้มโอ เขาก็ออกผลให้ผมกินจน รู้แล้วว่าอร่อยในสวนมีส้มโออะไรเงี้ยก็ลงคลิปไปนี่ชะอมก็เช่นกันนะครับ ละมุดนะครับส้มมะนาวทุกอย่างแหละครับมันจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆในสวนเรามีเราก็ มาสวนแล้วก็ได้ผักนี่ผมเนี่ยจะเจียวไข่ผมก็ไปเอาไข่ที่เลี้ยงไว้ไก่ที่เลี้ยงไว้ นะครับของอะไรไม่ต้องลงทุนครับ ไก่ที่เลี้ยงไว้สิบตัวนี่ กินไม่ทันแล้วครับวันละแปดฟองนี่ก็ กินไม่ทันแล้วก็เนี่ยครับมาเอาชะอม เจียวไข่เจียวเมนูนี้อ่า นี่ครับโอเควันนี้เก็บมาฝาก อีกโซนหนึ่งนะครับอย่าลืมติดตามบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับ นี่น้อยหนาครับ น้อยหนา ทำดีๆก็มีขายมีรายได้นะครับ สวัสดีและขอบคุณครับ